สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมาดู ตัวแมลงหรือว่าจะเรียกว่า อะไรดี สัตว์ประหลาดเหรอ นี่ค่ะ เต็มกอไผ่แบบนี้เลยนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ลงคลิปสั้นไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็น นี่ค่ะ ตัวเขาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ เขากินกอไผ่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แทบจะทุกลำทุกต้นเลยนะคะ ขึ้นยันยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาแบบบ้านไร่วังพยอมนะคะ ช่วยแนะนำด้วยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ บ้านไร่วังพยอมกำลังจะใช้ น้ำหมักที่บ้านไร่วังพยอมได้หมักไว้เมื่อวันก่อนที่ทำคลิปไปให้ดูนะคะ เพื่อจะลองมาฉีดพ่นดูนะคะเผื่อจะไล่เขาได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำหมักตัวนี้นะคะ ที่จะ ไล่แมลงนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้เอาไปฉีดใน ต้นไม้สวยงามของบ้านไร่วังพยอมไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้อันนี้นะคะ ไปลองฉีดพ่นไล่แมลงชนิดที่ ให้ดูมาสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่บ้านไร่วังพยอมได้ลินออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ถังเครื่อง แล้วก็ลองไปฉีดพ่นไล่เขาดูนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะ นี่คือใช้ป้องกันนะคะ นี่ค่ะ เราต้องใช้เครื่องพ่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อฉีดพ่นไปแล้วเขาจะทิ้งตัวแล้วก็ปล่อยตัวปลิวตามลมนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ลอยไปตามลมไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมคะ ปล่อยตัวทิ้งปลิวตามลมนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าได้ผลเป็นยังไงแล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอม ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ